ปัจจ โย ยา วิญญาณ นา ยา ตัง สัมปยุตตกา นา ปัจจ โย นุ ปา ยานตานัง สัทธา ยานตานัง ขันธา สัทธา ยานตานัง ขันธา ยานตานัง รัส ยานตานังพุทธ ภา ยานตานัง มโน ธา ตุ ยา ตัง สัมป ยุตตกา นันจา รัส ยานตานังพุทธภา ยานตานัง โอ ธา ตุ ยานตัง สัมปยุตตกา นันจา ธรรมา นา นาปัจจ โย สัพเพ เต ธัมมัง มโน วิ ตั ง สัมปยุตตกา นังจันธรรมา นา ธรรมา ปัจฉิมา นัง อากุศล นา อาล มานาปัจจเย ริมา กุศล ธรรมา ปัจฉิมา นา นัง อภยคตา นัง ธรรม อนันตลปัจจเย นาปัจจโย ปุริมา มายกตา ธรรมา ปัจฉิมา นัง นาปัจจโย ปุริมา ปุริมา กุศล ธรรมา ปัจฉิมา มัง ปัจจิมาคตา นังธรรมา นัง สัมมานันต ลังปัจจเย ธรรมา เอ เต ธรรมา เอ มานาปัจจเย นาปัจจโย สัพเพ เต ธรรมา มโน วิญญาณ ธา ตุ ญาตัง สัง ปยุตตกา นังจา ธรรมา นัง มานา นาปัจจโย ปุริมา ปุ ปัจจิมา นัง อาภายกตานัง ธรรมา นัง อนันตลปัจจเย นามปัจจโย ปุริมา ปุริมา ปยกตา ธรรมา ปัจฉิมา นัง นังอนันตลปัจจเย นามปัจจโย ปุริมา ปุริมา กุศล ธรรมา ปัจฉิมา นัง ปัจฉิมา ตา นังธรรมา นังเอสัง ธรรมา นัง อนันต นาปัจจโย เอาสาธุพร้อมกันสามเทื่อ สาธุ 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 ได้สามรอบแล้วหรือเสียวมัดเก้าหอบคุณบอก สามรอบผู้สวดมันที่พองลมเลยนี่ โอ้ยฟังแล้วน้ำตาสิออก สวดในใจสวดของเราแน่มีต้นดอกเงินเป็นโลกทีนี้ เก้าอี้ เขาจะหลบร่มไหมหรือว่าจะอยู่ตรงนี้ได้ไหม ได้เก้าอี้ครับเจ้าพนักงานเก้าอี้เอาเก้าอี้ไปสวมก้นให้ญาติโยมคนละตัวคนละตัว ไปเลย เจ้าพนักงานเรามีเท่าไหร่เอามาใช้ให้หมดเลย เอามาใช้ให้หมดบริการเก้าอี้ให้นั่ง ต้นดอกเงินได้นั่ง ต้นดอกเงินทาง พิธีกร
ของพระผมเลยครับ หลวงพ่อเบี่ยมโสรีนะครับ
รูปภาพ
ไม่ทราบว่าเจริญพงศ์ครับที่นัดเอาไว้นะครับไม่ทราบว่าอยู่จุดไหนตอนนี้ครับ
บังสกุลต้นดอกเงินทุกต้น ถอยตั้งแถวรอกันก่อนนะ เอาหลงทางแล้ว ถอยมาอย่าเพิ่งไปรอกันก่อนยืนตั้งท่าตั้งหลักดีๆ เดินเด็ดมาลงมาอีกตรงๆอ๋อ แทบบรรยายไม่ถูก มันตื้นตันไปหมด ทุกส่วนทุกฝ่ายลงตัวไปหมด ก็เลย พูดอะไรไม่ค่อยออกแล้ว คณะสงฆ์ นั่งประจำอยู่ เรียบร้อยแล้ว
ระวังมือเดี๋ยวระวังมือ
อีกส่วนทางด้านหนึ่งก็ลาดภูษาโยงลงไว้ที่ ดอกบัว จากนั้นพิธีกร ก็จะนำพาไหว้พระ
ขึ้นมือขึ้นมือ
ไหว้พระไม่ได้สมาทานศีลนะเพราะว่าเราสมาทานศีลแล้วทั้งศีลห้าและศีลแปด เพียงแค่ไหว้พระแล้วกล่าวคำถวายหีบศพ หีบศพที่แกะสลัก ด้วยไม้สัก ให้แก่สงฆ์เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีของชาวบ้านกลาง ซึ่งหีบศพแห่งนี้ท่านพระครูเป็นผู้เตรียมความพร้อม ให้ช่างชาวบ้าน ได้เป็นผู้ นายคำผงนามสกุลอย่าง ศรีดาแล้วก็ฮะ ได้ทำเอาไว้โดยท่านก็ได้บอกเอาไว้ว่า ศพ หีบศพที่ บรรพบุรุษได้บอกเอาไว้ ถือเป็นพินัยกรรมด้วยวาจา หลังจากที่ทางราชบุรุษประกอบ หีบศพได้ถวายโลง จากนั้นก็กล่าวคำทอด ต้นถอดเงินก็จะขึ้นมาทอด ยันเมน ยันเมน ให้เรียบร้อยเช็คดูอีกว่าจำนวนเงินตรงไหม เลขที่ตรงไหม แล้วก็มอบให้กับทางคณะกรรมการ ตามลำดับนี้นะ เมื่อกี้นี่ ออกชื่อผิดคำสงไม่ใช่คำผงคำผงกำลังถ่ายภาพ <laughs> คำสงน่ะ คำสงอินพงคำสงอินพงช่างที่ทำหีบคำสงอินพง แต่ก็มี ช่างที่ทำหีบคำสงอินพง แต่ก็มีหลายคนนะทั้งผู้บริจาคไม้สักมาด้วยนะอันนี้เป็นฝีมือของ ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะภูมิปัญญาของเทมนี้ล้วนแล้วแต่ทำขึ้นด้วย ฝีมือของ